วิธีส่งตำแหน่งที่เราอยู่ปัจจุบันให้กับเพื่อนใน IG แบบเรียลไทม์มาดูขั้นตอนกันเลยครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะทำนะครับ แนะนำให้เปิดตำแหน่งที่ตั้งในมือถือก่อนนะครับ ถ้าเปิดตำแหน่งที่ตั้งแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่แอป Play Store ในมือถือ เสร็จแล้วมากดช่องค้นหาตรงนี้ และพิมพ์ Google Map พิมพ์ตามนี้เข้าไปเลยนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ Google Map เราก็จะเจอแอป Google Map ขึ้นอยู่ในหน้านี้ ก็ให้เรานะครับมากดเปิดปุ่มนี้เลย เมื่อเปิดมาแล้วนะครับ ให้กดไปที่โปรไฟล์ทางด้านขวาบน เสร็จแล้วกดการแชร์ตำแหน่ง และถ้าเข้ามาหน้าแบบนี้นะครับ ให้เรากดแชร์ตำแหน่ง หน้าต่อไปนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าอยากจะแชร์ตำแหน่งเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ สามารถบวกหรือว่าลบในช่วงเวลาที่ต้องการได้ หรือว่าเรานะครับอยากจะแชร์ตำแหน่งแบบไม่จำกัดเวลานะครับ ก็สามารถมาเลือกจนกว่าคุณจะปิดฟีเจอร์นี้หัวข้อนี้ได้ ถ้าจุดนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาเลื่อนตรงนี้จนเจอกับแชท IG ถ้าเจอแชท IG แล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไป เสร็จแล้วกดแชร์ และส่งโลเคชันให้กับเพื่อนได้เลยนะครับจากตัวอย่างนะครับเป็นเพื่อนคนนี้แล้วกันเนาะกดส่ง และกดเสร็จ โอเคครับทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ลองกดเข้าไปที่แชทเพื่อน มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ก็แปลว่าตอนนี้นะครับ เราได้ส่งโลเคชันใน IG แบบเรียลไทม์ให้เพื่อนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าเพื่อนของเรานะครับเห็นว่าเราส่งโลเคชันให้แล้ว เพื่อนนะครับสามารถกดเข้าไปตรงนี้ และกดไปที่เส้นทาง จากนั้นนะครับ Google Map มันก็จะนำทางให้เรามาเจอกันแบบนี้นะครับ โอเคครับ ถ้าเราเจอเพื่อนก่อนที่ช่วงเวลาที่เรากำหนดไว้ ถ้าสะดวกนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆเข้ามาที่ Google Map เสร็จแล้วนะครับ ให้กดกำลังแชร์ผ่านลิงก์ตรงนี้นะครับ และกดหยุด ก็จะเพิ่มความปลอดภัยในการแชร์ตำแหน่งแบบเรียลไทม์ได้นะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการส่งโลเคชันใน IG นะครับ เพื่อนๆ สามารถใช้วิธีนี้ไปทำแบบง่ายๆได้เลยครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ